สวัสดีค่ะดีไซ
สวัสดีค่ะ
น์ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กาดหน้ามอ
มาทำอะไรวันนี้
มาซื้อกล่องสุ่มให้คุณฟาง
ฮะ ซื้อกล่องสุ่มให้ครู ทำไมทำซื้อให้เนื่องในโอกาสอะไร
เพราะว่าครูจะลาออกแล้ว
ครูลาออก ก็เลยซื้อกล่องสุ่มให้ครู คิดไงถึงซื้อกล่องสุ่มให้ครูอ่ะ ครูไม่ใช่เด็กแล้วนะ
เด็ก
ฮะ
เรียกพี่ฟางมาได้
<laughs> เพราะว่าครูยังเด็กอยู่ใช่ไหม อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเจ็ดมั้งไม่รู้อะ
เหรอยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเหรอ นี่ โอ้โห ปาไปดูกันว่าจะมีไหมนะ แล้วดีไซน์จะเลือกอะไรให้ครูนะคะ ทุกคนไปกล่องสุ่มอะไรเนาะ
ไปคีบอยู่เลย
โอ้โห คนเต็มร้านเลย มีหรือเปล่าเอ่ย ดีไซน์เขาเล็งไว้แล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ของยังมีอยู่ไหมนะ ไม่รู้หมดหรือยัง ไม่รู้เขาของมาเติมหรือเปล่านะลูกคนเต็มร้านไป เข้าไปดูก่อน มอลลี่น่ารักมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ยรุ่นเนี้ยแม่ชอบรุ่นเนี้ยน่ารัก ได้ยัง สรุปอันนั้นเหรอคะ สรุปอันนั้นใช่ไหม จ่ายเงินค่ะ ครูบอกว่าครูไม่เอาอันนี้ ไปจ่ายเงินทำงานใช้หนี้ด้วยไป อันไหนดูหน่อย สรุปดีไซน์ก็เอา Baby Tree มานะคะ ทุกคนจริงๆในร้านมีเยอะมากหลายแบบหลายรุ่นมาก ตอนแรกดีไซน์ให้ครูเลือกอะไรนะ Baby Tree กับดอกไม้คิมมอนใช่ไหมครูบอกว่าไม่เอาดอกไม้ <laughs> ดีไซน์ก็เลยเอา Baby Tree มานะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกัน ร้านไหนดี อันนี้นะคะ ทุกคนถ้าตู้คีบนะ ตั้งใจจะมาหาข้าวกินนะ ก็ยังมาแวะตู้คีบอยู่ อ่ะ เปลี่ยน
แรงชัวร์
เปลี่ยนมาคีบตู้กล่องสุ่มบ้าง <laughs> มันต้องหลายๆเหรียญ โอ้โห ไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่ขึ้นเลย โคตรยาก <laughs> ต่อด้วยกล่องสุ่ม Baby Tree <laughs> เมื่อกี้แบบว่าไม่มีแรงขึ้นมาเลย โอ้โห พอๆกัน <laughs> ไป หาข้าวกินของจริงแล้วไป อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็มาซื้ออาหารญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนซูชินะคะ โอ้โห มาดูกันว่าเอากี่ชิ้น <laughs> เอากี่อันคะ
อันนี้ปลาหมึกปลาหมึก
พอแล้วห้าชิ้น อ่ะ ดีไซน์จะซื้อน้ำลำไยนะคะ ทุกคนคราวที่แล้วมาอร่อยนะ ติดใจ แม่ค้าหายรอก่อน อ่านี่ซื้ออีกแล้วนะคะ ทุกคนปลาหมึกย่าง โอ้โห ไหนดูดิ
หิว
อะไรหิว หิวอีกแล้วเหรอ โอ้โห อ่ะ พอยัง อันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้ดีไซน์ก็มาแวะซื้อผ้าผูกผมแบบนี้นะ <laughs> เออเหอะไหนหันมาหน่อย <laughs> มันมีลายเลือกเยอะ แม่ว่าเอาลายที่มันโปร่งๆดีกว่าไหมไหนหันมาดูหันมาดูดีๆก่อน ปล่อยผมมาลองปล่อยผมไปเลยดิ ปล่อยผมเลยไหม เอาไว้หลังหูนะ เวลาใส่เอาไว้ข้างหลังหู <laughs> อ๋อ ไม่หรอกก็แล้วแต่เนาะ มันมีหลายแบบแล้วแต่ใครจะใส่ยังไง เออ เหมือนอันนี้จะโอเคกว่าเมื่อกี้ <laughs> อ่า มาส่องกระจกค่ะ โอเคไหม แม่ว่ามันก็ดูโอเคกว่าอันเมื่อกี้นะ นี่ สวยดีนะ เนี่ย อ่ะหันด้านหลังมา อันนี้อีกอันหนึ่งอะทุกคน นี่เป็นแบบนี้ โอเค
เราอยากได้อันนี้ดิอันนี้ก็ดูแบบ
เออ อันนี้ก็สวยดี อ่ะ ลองอีกแล้วนะทุกคน เนื่องจากว่ามันมีลายเยอะมาก ก็เลยลังเลไม่รู้จะเอาอันไหน เฮ้ย อ่ะ อันนี้ก็สวย เอาละสิ เดี๋ยวเกิดอาการลังเล จะเอาชมพูดอกขาวหรือจะเอาขาวดอกชมพูทีเนี้ย <laughs> แล้วดูสิ ดูลายเยอะมากนะทุกคนนี่ เยอะมาก ดู มีทั้งแบบลูกไม้ก็มีนะ ดูดิ ดูเพียบเลย ขาวดีกว่า สำหรับแม่แม่แม่ว่าอันที่หนูถือ ฮะ ถ่ายรูปโอเค โอ้โห เข้ามาข้างในร้านเป็นอาณาจักรกิฟต์เลยค่ะทุกคนนี่ โอ้โห เยอะมาก ถึงมากที่สุด ดีไซน์ไปไหนละ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อีกนะ ดีไซน์เนี่ยแบบที่หนูชอบอะ เพียบเลยดีไซน์ ดูดิ มีหลายทรงด้วยนะ ดูดิ มีดาวด้วยเอ้ยดาวน่ารัก ดีไซน์ดาวน่ารัก
จะออก
เนี่ย เออ เพียบเลยอะดูดิ เนี่ย ทรงลี โอ้ มีทุกทรง
สีขาวเลย
สีทาเล็บก็มี นี่ไงที่ดีไซน์ซื้อไปตอนนั้น ราคาพอๆกันเลยยี่สิบเก้าบาท หนูซื้อยี่สิบห้ากับยี่สิบเนาะ โอ้ นี่จ่ายเงินแล้วสรุปว่าได้อะไรข้างบ้างคะ
ย่า
เอาออกมาดูหน่อย ที่เอาเพิ่มมา เป็นกิฟต์อันนี้ ดาวจริงๆด้วยปะแม่ทายถูกนะ